ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่ง เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ สามห้าหก ต้นทางสถานีบ้านโป่งสุดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพง เที่ยวกำหนดเวลา หกนาฬิกาห้านาที ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่หนึ่งด้านหน้าอาคารสถานีค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถชานเมืองขบวนที่ สามห้าหก ต้นทางสถานีบ้านโป่งสุดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพง เที่ยวกำหนดเวลา หกนาฬิกาห้านาที ขบวนรถเที่ยวนี้กำลังจะเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่ง ขอขอบคุณค่ะ
ก็ยังมีผู้โดยสารมาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ถึงเวลาออกนะครับเหลือประมาณสิบนาที
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สอง เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดสอง ต้นทางสถานีสุไหงโกลกสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เนื่องจากวันนี้มีความจำเป็นที่จะต้องให้ขบวนรถเที่ยวนี้เข้าเทียบในชานชาลาที่สอง ขอให้ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่สอง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานี โดยให้ท่านใช้สะพานลอยทางเดินข้ามทางรถไฟไปยังชานชาลาที่สอง
หนึ่งเจ็ดสองเข้าชานสองนะครับ มีผู้โดยสารบางส่วนไปหนึ่งเจ็ดสอง
สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารชั้นสามอัตราพิเศษราคา ยี่สิบบาท และ สามสิบบาท ให้ท่านรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดสอง ต้นทางสถานีสุไหงโกลกสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ วันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้จะเปลี่ยนไปเข้าเทียบในชานชาลาที่สอง สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
อืมหมอกรอก็ลงไปแวะซื้อน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกได้นะฮะ ระวังรอเวลา
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สอง เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดสอง ต้นทางสถานีสุไหงโกลกสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เนื่องจากวันนี้มีความจำเป็นที่จะต้องให้ขบวนรถเที่ยวนี้เข้าเทียบในชานชาลาที่สอง จึงขอให้ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่สอง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานี โดยให้ท่านใช้สะพานลอยทางเดินข้ามทางรถไฟไปยังชานชาลาที่สอง สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารชั้นสามอัตราพิเศษราคา ยี่สิบ บาท และ สามสิบ บาท ให้ท่านรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง เข้าเทียบในชานชาลาที่สอง สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ